ใกล้จะได้ชมแล้วนะครับ Karate Kid Legends Karate Kid ผนึกพลังตำนานนักสู้ นี่เขาจะมีรอบพิเศษตั้งแต่วันที่ สิบ กรกฎาคมถึง สิบสาม กรกฎาคมรอบพิเศษที่นี่แปลกนะครับ ฉายเวลาบ่ายสองถึงห้าโมงเย็น ปกติรอบพิเศษเรื่องอื่นเขาทุ่มหนึ่งนะครับ นี่เป็นการผนึกกำลังกันระหว่างนี้เจ้าของต้นฉบับภาคแรกเลยแดเนียล ลารูโซเมื่อ สี่สิบเอ็ด ปีที่แล้วปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ภาพยนตร์ชุด Karate Kid ภาคแรกได้ถือกำเนิดขึ้นกับมีอาจารย์เซนเซมิยากินะครับ ซึ่งนี่เป็นรุ่นลูกศิษย์แล้ว แล้วก็เขามีหนัง Karate Kid อยู่ สาม ภาค แล้วต่อด้วยภาคเอ่อ The Next Karate Kid ซึ่งเป็นเขาไม่ได้แสดงนะครับ เขามาแสดงในซีรีส์ครอบบ้าไก่ แล้วส่วนปี สิบห้า ปีที่แล้วปี สองพันสิบ ก็จะเป็นรุ่นของเฉินหลง แล้วก็ลูกชายวิลสมิธครับเจเดนสมิธ นั่นก็เป็น Karate Kid อีกชุดหนึ่งแล้วทีนี้ ทั้งสองจักรวาลเนี่ยก็มาผนึก กำลังกันเพื่อจะให้กำเนิด Karate Kid คนใหม่น้องเบนหวัง เบนหวังนี่ก็มาจากเรื่อง American Born Chinese นะครับ เมื่อสองพลังร่วมประสานตำนานบทใหม่จึงอุบัติจะฉายจริงตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ครับนี่ครับ Karate Kid เร็วๆนี้วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด